กราบสวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้เราจะมาสรุปในเรื่อง God of War ภาคที่หนึ่งกันนะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของเรา ก็ฝากกดติดตามช่องของเราเอาไว้ด้วยนะครับ เอาละครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมกันได้เลยครับเกมนั้นได้เปิดตัวขึ้นโดยที่เครโทสที่เป็นตัวเอกของเรื่องนั้นได้ยืนอยู่บนยอดหน้าผา ก่อนที่เขานั้นจะทิ้งตัวเองลงจากหน้าผา และเรื่องราวทั้งหมดนั้นเป็นอย่างนี้ได้ยังไง ก็คงต้องย้อนกลับไปเมื่อสามสัปดาห์ก่อนครับ เมื่อสามสัปดาห์ก่อนเครโทสได้รับภารกิจจากเทพโพไซดอนให้ไปสังหารมังกรแห่งท้องทะเลไฮดรา หลังจากที่เราสามารถฆ่ามันได้สำเร็จ เราก็จะไปทวงสัญญากับอาเทนา เครโทสนั้นได้บอกว่าเขานั้นได้รับใช้เทพเจ้ามาเป็นสิบปีแล้ว โดยที่มีข้อแลกเปลี่ยนก็คือ เทพเจ้าจะต้องลบภาพในอดีตที่ตามหลอกหลอนเขามาจนถึงทุกวันนี้จากนั้นอาเทนาจึงได้มอบภารกิจสุดท้ายให้กับเรา โดยที่สัญญาว่าหากเราสามารถทำภารกิจให้เธอจนสำเร็จ เธอก็จะทำตามสัญญาที่เคยให้ไว้กับเรา โดยที่ภารกิจนี้ก็คือให้เรานั้นเดินทางไปที่เอเธน เพื่อที่จะสังหารเทพแห่งสงครามแอรีสที่กำลังทำลายเอเธนอยู่ เนื่องด้วยมีกฎจากเทพซูสว่าห้ามเทพนั้นต่อสู้กันเอง นั่นจึงทำให้พวกเขานั้นมอบภารกิจนี้ให้กับเรานั่นเองครับ จากนั้นเราก็จะเดินทางไปเอเธน และดูเหมือนว่าเครโทสเองก็มีความแค้นกับแอริสมาอยู่ก่อนแล้วด้วยครับ ระหว่างการเดินทางเทพต่างๆก็จะมอบพลังให้กับเราด้วยครับ เพื่อที่จะให้เรานั้นสามารถทำภารกิจได้สำเร็จ หลังจากที่เครโทสเดินทางมาถึงเอเธน เขาก็จะเจอกับเทพพยากรณ์ก่อนที่เธอนั้นจะถูกจับตัวไป เราจึงจำเป็นที่จะต้องช่วยเหลือเธอ หลังจากที่เราสามารถช่วยเหลือเธอได้สำเร็จ เธอก็จะพยากรณ์ให้กับเราครับ โดยที่เธอนั้นพยากรณ์ว่าเรานั้นยังไม่แข็งแกร่งมากพอที่จะฆ่าเทพเจ้าได้ หากเราต้องการฆ่าเทพเจ้า เราต้องออกเดินทางตามหากล่องแพนโดล่าที่ถูกปิดผนึกอยู่ในพื้นที่ทะเลทราย จากนั้นเครโทสจึงได้ออกตามหาวิหารแห่งแพนโดล่า ก่อนที่เรานั้นจะได้เจอกับโครนอสไททันตัวสุดท้ายที่แบกวิหารแพนโดล่าอยู่ หลังจากที่สามารถขึ้นมาบนหลังของโครนอสได้สำเร็จ เราก็จำเป็นที่จะต้องไขปริศนาและพิชิตบททดสอบเทพเจ้าให้ได้ หลังจากที่เราสามารถทำได้สำเร็จ เราก็จะเจอกับกล่องแพนโดล่าในที่สุดครับ แต่ทางแอริสเองก็รู้ครับว่าเรานั้นสามารถทำภารกิจสำเร็จแล้ว เขาจึงได้จับแท่งเสาและโยนใส่เรา และก่อนที่เรานั้นจะตาย ภาพในอดีตก็ได้ผุดขึ้นมาครับ นั่นจึงทำให้เราได้รู้ครับว่าในอดีตนั้นเครโทสเป็นผู้นำกองทัพสปาร์ตันที่เก่งกาจไม่ว่าใครๆนั้นต่างก็หวาดกลัว ยกเว้นภรรยาและลูกของเขา แต่ทว่าแม้ว่าเขานั้นจะเก่งกาจเพียงใด เขาก็ต้องมีวันพ่ายแพ้ เครโทสนั้นได้พ่ายแพ้ต่อกองทัพบาบาเลียนที่ยกทัพมาโจมตี เครโทสที่ไม่มีทางเลือกจึงได้อ้อนวอนต่อเทพแห่งสงครามแอรีสว่าให้เขานั้นสังหารกองทัพบาบาเลียนทิ้ง โดยที่แลกกับเครโทสนั้นจะกลายเป็นข้ารับใช้ที่ซื่อสัตย์ต่อแอรีส แอรีสจึงได้ปรากฏตัวขึ้นและสังหารกองทัพบาบาเลียนทิ้งทั้งหมด และเขานั้นยังได้มอบพลังให้กับเครโทสอีกด้วยครับ หลังจากที่เครโทสกลายเป็นข้ารับใช้ของแอรีสเขาก็ได้สังหารคนบริสุทธิ์มากมาย ภายใต้คำสั่งของแอรีสก่อนที่เขานั้นจะเจอกับวิหารหลังหนึ่ง เครโทสจึงได้เข้าไปในนั้น และสังหารคนในนั้นทิ้งทั้งหมดก่อนที่จะได้พบว่าในวิหารนั้นมีภรรยาและลูกของเขารวมอยู่ด้วย แต่ทว่าก็สายไปแล้วครับ เพราะว่าเขานั้นได้สังหารภรรยาและลูกของเขาไปแล้ว และดูเหมือนว่านี่ก็คือแผนของแอรีสตั้งแต่แรกแล้วครับ ที่จะให้เรานั้นตัดทุกสิ่งทุกอย่างทิ้งทั้งหมด และหันมารับใช้เขาแทน และบาปที่เครโทสได้สังหารภรรยาและลูกของเขานั้น ก็ทำให้ผิวของเขานั้นกลายเป็นสีขาวไปในที่สุดครับ จนทำให้เขานั้นมีฉายาว่า Ghost of Sparta หรือผีแห่งสปาร์ตานั่นเองครับ หลังจากภาพความทรงจำสิ้นสุดลงชีวิตของเขาก็สิ้นสุดลงด้วยครับ จากนั้นแอรีสจึงได้ส่งลูกน้องของเขามาเอากล่องแพนโดล่าไป เครโทสได้ตกสู่ขุมนรก แต่ทว่าเขาที่มีความแค้นต่อแอรีสนั้นก็ยังไม่ยอมแพ้ จนทำให้เขานั้นสามารถหนีออกจากขุมนรกได้ในที่สุดครับ จากนั้นเครโทสจึงได้แย่งเอากล่องแพนโดล่ามาจากแอรีสและใช้มัน เครโทสที่ได้ใช้กล่องแพนโดล่าก็ทำให้เขานั้นมีพลังเทียบเท่ากับเทพเจ้า และเข้าต่อสู้กับเทพแห่งสงครามแอรีสได้อย่างสูสี ก่อนที่แอรีสนั้นจะใช้พลังของตัวเอง ชิงเอาพลังที่เขานั้นเคยมอบให้กับเครโทสคืนมา แต่เครโทสก็ไม่ยอมแพ้ครับ เขานั้นจึงได้ใช้ดาบอันอื่น เข้าต่อสู้กับแอรีสและสามารถเอาชนะแอรีสได้ในที่สุด หลังจากที่สามารถทำภารกิจได้สำเร็จแล้ว เครโทสจึงได้ไปทวงสัญญากับอาเทนาที่ว่าเทพเจ้านั้นจะลบฝันร้ายที่เขานั้นเคยสังหารลูกเมียของเขาให้ แต่ทางอาเทนานั้นจึงได้บอกกับเราว่าเทพเจ้านั้นได้ยกโทษให้กับบาปของเราแล้ว แต่ทว่าฝันร้ายนั้นแม้แต่เทพเจ้าเองก็ไม่สามารถลบมันได้ หลังจากที่ได้รู้ความจริง เครโทสจึงได้ขึ้นไปบนยอดหน้าผา ซึ่งเป็นฉากแรกตอนเปิดเกมนั่นเองครับ ก่อนที่เขานั้นจะทิ้งตัวลงมาจากยอดหน้าผาเพื่อที่จะฆ่าตัวตาย แต่ทว่าอาเทนานั้นก็ได้เข้ามาช่วยเราเอาไว้ครับ โดยที่เธอนั้นบอกกับเราว่า เธอนั้นจะไม่ยอมปล่อยให้ผู้ที่มีพระคุณต่อเทพเจ้านั้นตายอย่างนี้แน่นอน ก่อนที่เธอนั้นจะเสนอบัลลังก์เทพแห่งสงครามที่เคยเป็นของแอริสมาก่อนให้กับเรา เครโทสจึงกลายเป็นมนุษย์คนแรกที่กลายเป็นเทพแห่งสงครามไปในที่สุดครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการสรุปเนื้อเรื่อง God of War ภาคที่ หนึ่ง สำหรับใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับ เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ